คำเตือน คลิปนี้คำหยาบค่อนข้างเยอะ ใครที่โลกสวยและรับไม่ได้ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ
เออคนดูทำไมไอ้เหี้ยเสือมันกระโหลกงี้วะ
ก็ลกอะไรกูอ่อนให้ไอ้เด็ก
กูบอกแล้วฝีมือฝีมือกูพัฒนาฝีมือกูพัฒนาขึ้น
กูอ่อนให้ไอ้เด็กเหี้ยกูอ่อนให้กูอ่อนให้
กูเลยครับอ่อนให้มันพ่อมึงอะครับ
กูอ่อนให้ไอ้น้อง
โลครับ
กูอ่อนให้ไอ้น้อง โอ้โหแตกแล้วเหรอเอาตายแล้วเหรอโดนอะไรตายแล้วเหรอ โอ้มันกันมันไก่อย่างงี้วะ เอาห้าร้อยมาก่อน เมื่อกี้มึงบอกมึงจะให้กูห้าร้อยอ่ะ
อะไรห้าร้อยอะไรห้าร้อยอะไรไม่มีไม่มีบิดเข้าไปงูควายไปลูกคนดูงู
ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ ดอท เอ็น จุด ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับก็เออรู้จักไหมไอ้หน้าขาวไอ้เด็กไอ้เด็กที่มันปากดีชอบบิดตังค์คนอื่นเพื่อนๆเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมก็จะไปท้า หนึ่งหนึ่ง พี บี กับมันนะก็เดี๋ยวผมจะแกล้งแกล้งแพ้มันนะเออครั้งที่แล้วผมชนะมันไงแล้วครั้งนี้ครั้งเนี้ยเดี๋ยวผมจะท้าหนึ่งหนึ่งแล้วผมจะแบบท้าเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแล้วผมจะแกล้งแพ้มันนะแล้วก็ดูซิว่ามันจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราเราไปดูกันเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมโทรหามันก่อนนะผมมีเฟซมันอยู่นะ ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
พอดีช่วงนี้เงินผมเยอะครับอยากเสียตังค์อ่ะ
ว่าไงครับไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
พอดีพอดีช่วง
อะไรครับอยากเสียจังเหี้ยอะไรครับเหนือเหี้ยอะไรแป๊บนึงก็กูไม่ชัดว่ะ
พอดีช่วงนี้ตังค์กูเยอะกูอยากเสียตังค์อ่ะ
เว้ยครับเย็ดแม่เดี๋ยวกูเจอนะ
ช่วงนี้กูอยากเสียตังค์ว่ะ
มาดิครับกูก็อยากเสียตังค์เหมือนกันแหละเหี้ยมาดิ เนี่ยอยากเสียพันห้า
เอางี้เปล่า คนดูคนดูบอกมาว่ากูอยากมาเจอกับมึงอ่ะแต่ครั้งนี้ถ้ามึงชนะกูได้กูให้มึงเลยสองพันเอาเปล่า
อะไรครับ ได้มาดิสัตว์ได้จริงนะเย็ดแม่ถ้าถ้ามึงไม่ให้นะกูคืบมึงด้วยอะ
โห มึงชนะกูได้ก่อนเถอะเดี๋ยวกูให้มึงเลยสองพันอ่ะครั้งนี้มึงชนะกูได้กูให้มึงเลยสองพันแต่ถ้ามึงแพ้กูก็ไม่เป็นไรแต่แต่มึงชนะกูให้ได้แล้วก่อน
ได้ครับ
ได้ครับผมเจอกันเข้าเกมมาพีบีมึงเข้ามา
ได้
โอเคครับผมนะถ้ามันชนะผมได้เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบิดตังค์มันนะแต่ว่าผมจะแกล้งแพ้มันนะ เราผมผมลองแกล้งแพ้มันนะถ้าผมแพ้มันเนี่ยดูซิว่าแล้วผมไม่ให้ตังค์มันเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างนะเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็เด็กหัวเกรียนทุกคนกันนะครับนี่วันนี้ก็เราก็จะอยู่กับไอเด็กเกรียนคนหนึ่งนะที่ที่มันปากดีนะแต่ว่า
ปากดีเพื่อนพ่อมึงอะครับไอ้ควาย
แต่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 ว่าฝีมือมันยังกากเหมือนเดิมนะเพื่อน
กากพ่อมึงอะครับไอ้ควายมึงก็เป่ากากครับไอ้ควาย
ๆมาเจอกูไหมชีวิตจริงมาเจอกูชีวิตจริงดีกว่า
เว้ยน่าเยอะที่สุด
มาเจอกูชีวิตจริงกว่าบ้านอยู่ไหนโอเคนี่เดี๋ยวกูตามไปกระทืบเลยบ้านอยู่ไหน
ปากดี เว้ยครับยึดแม่มาดีสัตว์เด็กช่างก็เด็กช่างเดี๋ยวเจอความช่อง
เอ้ากูถาม กูถามก่อน ถ้ามึงชนะ
เรื่องกูครับ
ถ้ามึงชนะกูได้อ่ะกูให้มึงเลยสองพันเงาเปล่า
อ่ะถาม จริงเปล่ามาได้กูจัดให้
แต่ถ้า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 มึงแพ้กูก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงมึงไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้ามึงชนะกูได้กูให้มึงเลยสองพัน
มาไงเย็ดแม่ เอ โอเคจัดไปครับไอ้เหี้ยเสือ
เอากูให้มึงเลือกเลยกูให้มึงเลือกเลยปืนอะไรเกมนี้พีบีสไน
ตานี่ขออาร์คตานี่ขออาร์ค
อาอาร์คได้จัดไปโอ้ยมึงคิดผิดแล้วรอไอเดียวดิรอแป๊บนึง
มาดิกดดิกดดิ มาดิครับไอ้ควาย
มึงคิดผิดแล้วรออาร์คกับกูอ่ะ
ควาย
มึงคิดผิดแล้วมึงรออาร์คกับกูอ่ะ
อีพ่อมึงไงสัตว์เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูสไนบอมยิงหน้าเดี๋ยวก่อน
มาดิ มึงคิดผิดแล้วมึงรออาร์คกูเนี่ย
มาดิครับไอ้ควาย เหี้ยลาดกูก็ฟูมึงดูจากลาดกูของก็ฟูอยู่แล้ว
โอ้ยของฟูก็โดนของไม่ฟูตบได้ไอวีด
มาดิครับไอ้ควายยาอ่อนเชื่อ
อ่ะมึงกดมึงกด
ได้มาดิ กดแล้วมาดิกูกดแล้วมาดิ้
มึงกด เอ ยมึง
มึงก็กดดิ
กดแล้วสัตว์มึงรีบไปไหน
คุยอะไรแม่งปล่อยกูเมื่อไหร่สัตว์
ได้บ้านอยู่ไหนกูถามแค่นี้บ้านอยู่ไหน
เราอยู่ไหนก็เรื่องกูครับทำไมอ่ะนี่เดี๋ยวกูตบตบ
อย่าอย่าเก่งแต่ปากมึงอ่ะ
มาดิ
อย่าเก่งแต่ปากมึงอ่ะ
เกณฑ์ป่ามันพ่อมึงไงควายหัดตั้งใจเล่นมาแบบ
อย่าเก่งแต่ปากมึงอ่ะ
มาดิครับไอ้กะโหลกควายเกณฑ์ป่ามันพ่อมึงอ่ะ สองพันนายเย็ดแม่เย็ดเสือสองพันนายสัตว์
เออกูให้มึงอยู่แล้วสองพันอ่ะ
เออกูให้มึงอยู่แล้วเสือ นี่ไงอะไรสัตว์สองพันก็สอง
โอ้ยพ่อมึงมึงอย่าเล่นมึงอย่าเล่นของเกรียนดิไอเด็กเหี้ย
สองพันก็สองพัน
มึงอย่าเล่นของเกรียนดิไอเด็กเหี้ยโอ้ยอย่าเล่นของเกรียนดิไอเหี้ยหนึ่งหนึ่งคุยเล่นของเกรียนอ่ะเออดูดิน้องๆมันเหลี่ยมอ่ะ
อืม
เนี่ยคนดูเป็นพยานกูนะไอเด็กไอเด็กเหี้ยนี่มันเหลี่ยมน้องๆ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับวิธีใดก็ได้ครับ
อืม
ที่ฆ่าสามารถฆ่าคนได้ครับก็คือได้สองพันครับไอ้โง่ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เรา ไอ้เหี้ยนี่เรายิงกูแล้ว
โอ้จะเกรียนเหรอน้องจะเกรียนเหรอน้องโอ้โหมันใส่หน้ากากอ่ะกูไม่ใส่อ่ะ
เยอะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีแต่มีของเกรียนทำได้แค่นี้เหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากกดให้
มีของเกรียนทำได้แค่นี้เหรอ
กูอะไรยัดแม่สาวหุบปาก
โอ้ย
เฮ้ยกูหลบกัน
กูจะตาย
เฮ้ย
คุยแล้วโดนโดนพกกูยิงอ่ะไอ้โง่โอ้ยโดนพกกูยิงอ่ะ
แม่สาวกูดูน้องกูดูแล้ว
โอ้กากเกินอ่ะ
เฮ้ยมันสะบัดเอ้า
กากเกินอ่ะ
สัตว์ยัดแม่กะมึงพ่อมึงไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่กูคือไปสาดกะแม่มึงอ่ะ เฮ้ย เย้ยสัตว์เฮ้ยคีบอกกูเป็นควายเลยเนี่ยเอ้า มาดิมาดิคุมเชิงอยู่มาดิ
มาดิมาดิ
มาดิสัตว์ เออเอ้ยเอ้ย กูพลาดกูยิงพลาดโอเค ฮึบไอ้
มึงอย่าเล่นของมึงอย่าเล่นของเกรียนดิวะ
ยิงพลาดอีกไอ้สัตว์ เป็นคุยอ่ะ ปึ๊บนี่ไง
ดูน้องๆมาเล่นของเกรียนเนี่ย มึงมึงมึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรอ่ะ มึงคุยอะไรอ่ะ
ยึดแม่
โอ้ กูน่ากูว่านะมึงสองพันนี่มึงน่าจะไม่ได้แล้วแหละ
ไอ้เหี้ยเสือมันเล่นเกมกู
สองพันมึงน่าจะไม่ได้แล้วล่ะกูว่าน่ะ
อีไอ้ยึดแม่ตัวบ้านไม่ได้มันพ่อมึงไอ้สัตว์เล่นหาพ่อมึงไอ้เกียร์ไหนเหี้ยเหี้ย
มึงอ่ะบอกมึงเถอะไอเด็กเหี้ย
ว่าพ่อก็แม่ไม่สั่งสอนนี่ไงกูเลยอะ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเคหัวแตกเลยว่ะ
เฮ้ยคนดู
อย่าแอคอย่าแอคให้มากมึงอ่ะ อย่าแอคให้มาก
อันดับหนึ่งมันก็อันดับหนึ่งนี่แหละครับโทษทีแล้วกัน เฮ้ยยึดแม่เหี้ยคีบอกมันคุยวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่ อย่าแอคให้มากมึงอะ ไอสัตว์ใส่หน้ากากมันคุยเลย
คุยแม่เย็ดไอ้สัตว์ เหี้ยเย็ดแม่เดี๋ยวกูทืบไอ้สัตว์เย็ดแม่ไปไปไปทำแอร์ต่อไปมึงไงควายไปทำแอร์
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรอ่ะ
กับพ่อมึงต่อไป คุยแม่เย็ดไอ้สัตว์ไปทำแอร์กับพ่อมึงต่อไปควายคุยอ่ะ
มึงคุยอะไร คุยอะไร คุย ขอเพชรขอ
คนดูครับพ่อเยี่ยเสือเป็นช่างแอร์ในตำนานนะครับคนดู
แล้วมึงคุยอะไรแอร์มึงเย็นไหมล่ะ ไม่ไม่ไม่ใช้บริการพ่อกูก็ได้นะ
เออกูไม่อยากใช้บริการ
มึงอย่าเล่นของเกรียนดิโอ้
<laughs>
โอ้ย ต้องเป็นหัวล้อไอสัตว์
เอา
มันเป็นหัวล้อไอสัตว์
เออคนดูทำไมไอ้เหี้ยเสือมันกระโหลกงี้วะ
ก็บอกคุยอะไรกูอ่อนให้ไอเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วฝีมือฝีมือกูพัฒนาฝีมือกูพัฒนาขึ้น
กูอ่อนให้ไอเด็กเหี้ยกูอ่อนให้กูอ่อนให้
กูเลยครับอ่อนให้มันพ่อมึงอะครับ
กูอ่อนให้ไอ้น้อง
โลครับ
กูอ่อนให้ไอ้น้อง โอ้หัวแตกแล้วเหรอเอาตายแล้วเหรอโดนคุยอะไรตายแล้วเหรอ โอ้มันมันไก่อย่างงี้วะ ทำไมมันไก่อย่างงี้วะ
กูบอกแล้วกูกูขึ้น แม่งเหี้ย กูที่บอกเป็นคุยว่ายัดแม่ เหี้ยสัตว์ แม่งเจอกูได้ยี่เสือ เฮ้ย ปึ๊บเดี๋ยวจะ เฮ้ย มึงจะหย่องหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์ที่แม่วิ่งไปกระโดดหาพ่อมึงเหรอหย่องหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอไอ้สัตว์เฮ้ย
คุยอะไร
คุยเลยอะ คุยเลยอะ ฮึบคุยอะ
คุยอะไรคุยอะไรคุยสะบัดเมาส์ให้ด้วยคุยอะไร
เฮ้ย
โอ้ไอเด็กเหี้ยที่สองพันมันไม่ได้แล้วมันกากเกินโอ้มันโง่เกินไอเด็กนี้อ่ะโอ้ มันโง่เกินเอาไว้ไหมไว้ไว้โอกาสมึงแก้มือเปล่า
หัว มาดิสัตว์มา
ไว้โอกาสมึงแก้มืออะ
มาดิยัดแม่ขอซองตอนนี้กูขอซองเลยมา
อะไรนะลูกซอง
ลูกขอซองเลยมา
เฮ้ยลูกซองมันไม่เฟี้ยวเอาปืนอื่นดิ
เยี่ยมา กูจะเอาซองมีคุยไหมล่ะ
เอาลูกซองอ่ะนะหยัดไม้ลูกซองเดี๋ยวแป๊บนึงอย่ารีบอย่ารีบมึงแพ้แน่นอน
มาเดี๋ยวเหี้ยไอ้จอกกูแดกมันทุกว่ะ กูแล้วมาดิแม่มึงกดดู
กดแล้วมึงเล่นไปไหนต่อยแม่งเลย เด็กเฮีย
เหี้ยพ่อมึงไงคุยเดี๋ยวเหี้ยแอร์เดี๋ยวแอร์พังไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
มึงคุยแหละ
เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นเดี๋ยวก่อน น้ำซุปหกอีกโอ้ยตัวจริงๆกู
ไหนมึงมาดิ
เบรกแป๊บนึงน้ำซุปหก โอ้ยแม่มึงจะเล่น นี่ไง กูบุกเลยจังหวะนี้กูบุกจังหวะนี้กูบุกจังหวะนี้พี่จังหวะนี้พี่บุก เฮ้ย
หัวเราะคุยอะไรหนึ่งหนึ่งเท่ากันมึงอย่าเออ หัวเราะคุยอะไรหนึ่งหนึ่งเท่ากันมึงอย่าเออ หนึ่งหนึ่งเท่ากันมึงอย่าเออไอ้น้อง เอาไอ้ยี่นี่เป็นบ้าแล้วน้อง มึงอย่าหัวเราะดิกูหัวเราะตามไอ้เด็กเหี้ย โอ้กากเกินว่ะ ไอ้ยี่นี่แม่งเออจะมาน้องๆดูดิ ไอ้นี่มันบ้าเข้าสิงแล้วมึงดูดิน้องๆเพื่อนๆดูสิ มึงมึงหัวเราะคุยอะไรมึงอย่าหัวเราะเด็กกูกูหัวเราะตามเนี่ย โอ้โห ไอ้ยี่นี่แม่งบ้าว่ะน้องๆดูดิ ไอ้ยี่นี่แม่งบ้าเลย โอ้ มึงอย่าหัวเราะดิไอ้เด็กเหี้ย
กูจะตาย ไอ้กู
เอากากเกินว่ะ ไอ้นี่มันบ้ามันมันหายบ้าแล้วมันหายบ้า
ไอ้เหี้ยกู
มันหายบ้าแล้วมันหายบ้าแล้ว
ไม่เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์แม่
มันมันหายบ้าแล้วเมื่อกี้มันยังบ้าอยู่แล้วน้อง
นี่เหี้ยเสือเย็ดแม่มึงออกมาดิเหี้ยเขาพ่อคนแม่มึงตายเหรอไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
อืม เฮ้ยไอ้วันไอ้วันเสือปู
โปเฮียเลย
จังดิไอ้เสือปูชัวร์ชัวร์กูแล้วตะกอนไอ้เสือโปชัวร์เลย โอ้ยเสือมึงเนี่ยมึงมึงเล่นโกมึงเอามึงเอาเปรียบกูทุกทางเลยไอ้เชี่ยมึงจะมึงจะโกงอย่างงี้มันไม่ได้เว้ย อืม
ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมอ่ะน้องๆดิ โอ้มันอย่าเหลี่ยมดิวะ ไอ้เหี้ยมันงี้มันเหลี่ยมอ่ะ มันบ้าแล้วน้องดูดิมันบ้าเลยดิ ไอ้เด็กเหี้ยมันบ้าแล้วน้อง มันจะตลกตลกคุยอะไรน่ะ ตลกคุยอะไรน่ะ คนอย่างมึงตลกเป็นด้วยวะไอ้เหี้ยมึงมึงตลก
โอ้ยนะครับไอ้สัตว์ยึดแม่กูก็มีหัวใจได้ไอ้เหี้ย
มึง มึงตลก มึงตลกได้ไม่นานหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมึงก็มึงมึงจะตึมึงจะสลับสลบคาตีนกูเนี่ย
มาดิครับ แม่บังออนเจอแม่บังเอิญอุ้ย
โอ้ย
มาดิตังมาดิตังตังตังมาดิไอ้จอดกูต้องกูสวดตังมาดิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสือ
โอเค
โหลตังว่ะ
ได้ ได้เดี๋ยวกูโอนให้เอาบัญชีมาเอาบัญชีมา
โอนมาดิ โอนมาดู วอลเล็ตไอ้สัตว์ บิดนะเย็ดแม่
ได้ เอาเอาบัญชีมา
บิดโดนกูทืบอะ
เอาบัญเอาบัญชีมาบัญชีมาอ่าเดี๋ยวโอเคเอา
ได้ โอ้ว่าบาทเดียวกูจะกระทืบไปด้วย
โอเคเดี๋ยวกูโอนให้เลยสองพันมึงอย่ารีบกูคนกลัวคนจริงอยู่แล้ว
ได้ ได้ โอ้มาดิลูก
เออมึงมึงหิวเงินแล้วไอ้เด็กเหี้ย
ลูก หิวนี่ยันแม่กูจะไปตีกะหรี่เนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โหเด็กยังมึงหัดตีกะลีแต่
โอ้สภาพผมไม่เด็กครับแล้วหล่อเงี้ยมีแต่คน
นอนนอนน้อยแม่มึงนอนน้อยอ่ะ
หล่อนั้นพ่อมึงอะใหญ่โคตรพ่อมึงไงควาย
เย็ดเอาเบอร์ไหนเบอร์
เย็ดพ่อมึง
เบอร์อะไรพูดมา
กูส่งไปแล้วเนี่ยศูนย์แปดศูนย์
อ่าศูนย์แปด
เออ
โอเค
เร็วๆเถอะ
เออมึงอย่ารีบดิมึงได้อยู่แล้วสองพันอ่ะ
ได้ได้ได้ วันนี้ได้ตังค์ตีกะหรี่ชิวๆอ่ะยัดแม่สองพันอ่ะ เฮียได้ตังค์ได้แบบแบบแบบได้ตังค์ไปตีกะหรี่
เอากูโอนแล้วมึงดูกูโอนแล้วมึงดูดิ
ไหน
กูโอนแล้วมึงดูดิ
เช็คก่อน นี่เดี๋ยวไปเช็คก่อน
กูโอนแล้วมึงดูดิ
เออแป๊บนึงกูสับกูบอกกูเช็คก่อนจะช่วย
มึงดูดิกูกูคนจริงอยู่แล้ว
รีบไอ้สัตว์
มึงดูดิกูโอนได้แล้วเดี๋ยวดูดิ
ไหน แป๊บนึงแป๊บนึงกูเช็คก่อนกูเช็คก่อนกูเช็คอยู่
เออมึงเช็คเลยกูโอนแล้ว
โอ้หมาพ่อมึงอะสองบาทไอ้สัตว์ยัดแม่มึงกู
ไอ้ ไอ้ควายกูไม่ให้มึงหรอกสองพันไอ้โง่ไอ้เด็กเหี้ย เอ้ย โอเคครับน้องๆเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมก็บิดตังมันอยู่นะผมก็บิดตังมันคืนแล้วนะสองพันบาทนะครับก็
Yeah.
ผมโอนให้มันแค่สองบาทนะแต่จริงๆไม่ได้โอนให้สองพันนะเออดูดิไอ้เหี้ยร้องใหญ่เลยไอ้เหี้ยจะเอาตังค์โอ้ไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กเกรียนนี่ โอเคครับผมแล้วก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยคำหยาบมันเยอะไปผมก็ต้องขอโทษเลยนะครับก็มันเป็นมันเป็น character ของมันนะมันเป็น skill ปากปากดีเด็กเด็กเกรียนของมันนะนะ ถ้าบิดเงินเข้าไปทั่วเพื่อนๆนะครั้งนี้ผมก็มามามาบิดตังคืน มันกลับไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ไอ้เหี้ยร้องใหญ่เลย โอเคครับถ้าคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมไปแกล้งอะไรมันก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม